Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของการอัปเดตข้อมูลเงินประกันรายได้เกษตรกรสำหรับงวดที่ยังคงตกค้างตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 9 ที่ทางธนาคารธกส.ยังคงไม่ได้โอนเงินให้กับเกษตรกร และเงินยังไม่เข้าบัญชีเกษตรกร หรือหลายๆท่านอาจจะอยู่สถานะรอดำเนินการ วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารในการติดตามการจ่ายเงินกับทางธนาคารธกส.ค่ะ และติดตามความคืบหน้าในส่วนของอัตราไร่ละ500 บาท รอบที่2นะคะว่าจะมีการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ติดตามการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรในการจ่ายงวดที่ตกค้างนะคะสำหรับเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับเงินตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 9 และเกษตรกรสามารถเข้าไปเช็คกับทางธนาคารธกส.ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเช็คผ่านทาง http://chongko.inbaac.com ค่ะในส่วนของการติดตามมาตรการเยียวยาโครงการการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของทางรัฐบาล เรียกกันว่าเงินประกันรายได้เกษตรกรหรือว่าเงินประกันราคาข้าวนะคะ ซึ่งอาจจะยังมีชาวนาบางรายบางคนบางท่านยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.หรือว่าทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะซึ่งล่าสุดคณะอนุกรรมการกำกับดูแลแล้วก็กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรสำหรับผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 9 นะคะมีมติที่ประชุมครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 รอบที่ 1 งวดที่ 9 ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะคะ ราคาประกันก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,573 บาท 20 สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,993 บาท 73 สตางค์ข้าวเปลือกเจ้านะคะตันละ 9,442 บาท 99 สตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,830 บาท 42 สตางค์แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะคะตันละ 11,503 บาท 71 สตางค์การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรสำหรับการจ่ายเงินในส่วนของงวดที่ 9 นะคะ ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะจะจ่ายอยู่ที่ตันละ 2,426 บาท 80 สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,006 บาท 27 สตางค์ข้าวเปลือกเจ้าตันละ557 บาทข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ169 บาท 58 สตางค์แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะคะตันละ496 บาท 29 สตางค์ค่ะหากเกษตรกรท่านไหนยังไม่ได้รับเงินจากทางธนาคารธกส.ก็สามารถตรวจสอบเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรได้ที่ลิงก์ http://chongco.inbaac.com ของทางธนาคารธกส.คลิกเข้ามาก็จะเห็นตรวจสอบผลการรับเงินสนับสนุนโครงการของทางรัฐบาลด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักให้ใส่เข้าเปาค้นหาก็จะขึ้นว่าได้รับการโอนเงินหรือยังไม่ได้รับการโอนเงินค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรในการจ่ายส่วนต่างของคนที่ตกค้างแล้วก็ยังไม่ได้รับเงินให้เช็คทางธนาคารธกส.ด่วนนะคะ Esan Zap นำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ